สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ไหมจะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมเพื่อนหน่อยนะคะ เพื่อนหน่อยก็คือเขาทำสวนผักอินทรีย์นะคะ ชื่อฟาร์มข้าวกับน้ำฟาร์มสเตย์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะไหมก็จะพามาเรียนรู้วิธีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันของหน่อยกันนะคะ ว่าเขาเพาะยังไงนะคะ ถึงสามารถมีรายได้สัปดาห์ละ 2,000 บาทได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะคลิปนี้ใหม่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการตัดต้นอ่อนทานตะวันนะคะ เดี๋ยวเรามาถามคุณหน่อยนะคะ ที่เขาปลูกต้นอ่อนทานตะวันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะมีประสบการณ์ในการปลูกเยอะเดี๋ยวเรามาคุยกับหน่อยกันนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันนี่ใช้เวลาในการเพาะกี่วันหน่อย
7 วันเอง
ใช้เวลา7วันเนาะ
7 วัน
ก็ได้ตัดแล้ว
ก็สามารถตัดได้แล้ว
อันนี้ก็คือเป็นต้นอ่อนทานตะวันที่หน่อยเขาเพาะนะคะ อย่างอวบนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการที่จะเพาะได้สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราหาเวลานะคะ มาคุยกับหน่อยกันว่าเขาเพาะยังไงวิธีการเพาะนะคะ หน่อยขั้นตอนการเพาะทำยังไงถึงจะได้แบบนี้
ก็ง่ายๆเนาะ แช่เมล็ดก่อน
แช่เมล็ดกี่วัน
ครึ่งวัน
แช่เมล็ดครึ่งวัน ด้วยน้ำเปล่าใช่ไหมน้ำธรรมดา
อ่า ใช่ใช่น้ำธรรมดา
อ่า
แล้วก็ พอได้ครึ่งวันปุ๊บเราก็ เอาไปบ่มเนาะใส่ถุงบ่มไว้ก่อน
อ่า
แล้วก็เอาไปใส่ในกล่องโฟมไว้
อ๋อ ใส่ในกล่องโฟมไว้
ต้อง
ใส่ในกล่องโฟมประมาณกี่วันนะ บ่มอันนี้คือขั้นตอนการบ่มเนาะ
ใช่ ก็
คืนนึงหรือเปล่าหรือกี่วัน
ถ้าไอ้ เนี่ยฤดูหนาวเนี่ยคืนนึงแต่ถ้าเป็นฤดูร้อนก็ตอนเย็นก็สามารถ
อ่า สามารถเพาะได้เลย
เพาะได้เลย
อ่า แล้วก็พอเราเอามาลงถาดเพาะนี่ดินที่หน่อยใช้จะเป็นดินอะไรนะ ดินที่เราใช้เพาะตรงเนี้ย
อ๋อ อ่า ก็ซื้อมาจากเพจแล้วเนาะ
อ๋อ
ซื้อมา
เป็นดินถุงใช่ไหม
ใช่ดินถุงเราก็สามารถหาซื้อตามร้านเลยลองดูก็ได้
อ่า อ่า อ่ะดินถุงนี้เขาขายกันเท่าไหร่นะ
อ่าก็ถุงหนึ่งก็35 บาทเนาะ
35 บาทถุงหนึ่งนี่เราสามารถเพาะได้กี่ถาด
มันสามารถใช้ได้สามถาด
อ๋อเพาะได้3ถาด
ใช่
ก็ต้นทุนก็ตกประมาณถาดละ10 บาท ใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วก็ทีเนี้ย1ถาดเนี่ยเราตัดเป็นต้นอ่อนมาเนี่ยจะได้ประมาณกี่กิโล
อ่าประมาณโลครึ่งเนี่ยหรือบางครั้งก็ได้ถึง2
โลครึ่งใช่ไหม
โล
อ๋อ
ดูว่าบางรอบ แล้วแต่รอบเนาะบางรอบ
แล้วเราใช้เมล็ดเท่าไหร่ถาดหนึ่งอะประมาณกี่ขีดอะ เม็ดทานตะวันกิโลละเท่าไหร่นะ
150
150 บาท
5 ขีดนะจะได้อยู่ สี่ถาด
อ๋อ5 ขีดนี่จะได้อยู่4ถาด
ใช่5 ขีด
อ่า
ครึ่งโลได้สี่ถาด
อ๋อครึ่งโลนี่จะได้4ถาด
โลโลหนึ่งก็ใช้แปดถาดเนาะ
โลนึงใช้8ถาด แล้วทีนี้ถ้า8ถาดนี่เราตัดต้นอ่อนได้
ก็ประมาณ10 โลอ่ะ
ประมาณ10โลโอ้โห
ใช่บางครั้งก็อาจจะไม่ถึง อาจจะหลุดเล็กน้อยแต่ส่วนมากก็จะได้ที่10นะ
อ่า ได้ที่10โลเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ
ใช่ อ่า เมล็ด150เนาะ
อ่า
ดินก็ใช้อยู่3ถุงอะติถ้าเราซื้อก็3ถุง100อะ
อ่า อ่า
เมล็ด1 กิโลแล้วก็ดินอีก ดิน100เนาะก็เป็น250
อ่า อ่าต้นทุนประมาณ250
แล้ว เราขายก็ขายต้นอ่อนก็โลละ100เราก็จะได้กำไรอยู่ที่750 บาท
อ๋อได้กำไรที่ 750นะคะเพื่อนๆ
ใช่ ใช่
คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับการเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะที่มีทุนน้อยหรือว่าต้องการหารายได้เสริมนะคะระหว่างทำงานหรือว่าถ้าเรากลับมาอยู่บ้านเราไม่รู้จะทำอะไรก็ลองศึกษาวิธีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันได้นะคะก็คือของใหม่เองเนี่ยใหม่ก็จะมีในช่อง YouTube อยู่แล้ววิธีการเพาะแล้วก็คำนวณต้นทุนการปลูกนะคะแต่เนี่ยคือมาจากอันนี้คือใหม่ก็ยังปลูกได้น้อยสำหรับใหม่นะเพราะว่าใหม่ใช้ดินทั่วไปเนาะแต่สำหรับของหน่อยเนี่ยหน่อยเขาจะใช้ลงทุนกับดินตรงนี้นะคะดินปลูก ที่มีธาตุอาหารเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลผลิตออกมาจะได้เยอะคุ้ม
ต้นก็จะอวบไง
นะคะ ต้นก็จะอวบแล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันคุ้มค่ากับการลงทุนเราลงทุนทั้งหมดแค่250บาทแต่เราขายได้
1,000 บาท
1,000 บาท ก็เท่ากับว่าเราได้กำไร750บาทนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปลองเพาะได้หรือมีข้อสงสัยก็ติดต่อมาหาหน่อยได้นะคะเพราะเดี๋ยวใหม่จะลงในคลิปแล้วก็เดี๋ยวใหม่จะบอกชื่ออะไรนะฟาร์มของหน่อยนะชื่ออะไรนะ
ข้าวกับน้ำฟาร์มสเตย์
สามารถไปติดตามต่อได้ที่เพจข้าวกับน้ำฟาร์มสเตย์ได้นะคะเดี๋ยวใหม่จะเอารูปหน้าเพจนะคะของฟาร์มของหน่อยนะคะมาลงแปะที่หน้า YouTube ด้วยเนาะเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามวิธีการเพาะกับหน่อยได้ เพราะตอนนี้คือครอบครัวของหน่อยนะคะเขาเป็นวิทยากรในการสอนเพาะด้วยใช่ไหมหน่อยเนาะ
อ๋อใช่
ให้กับหน่วยงานราชการด้วยใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะหรือโทรมาสอบถามส่วนตัวได้เราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ
ให้ความรู้ค่ะ
ให้ความรู้นะคะกับเพื่อนๆหรือว่าผู้ที่สนใจอยากเพาะนะคะหลังจากที่ขั้นตอนการตัดผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือเราก็จะนำต้นอ่อนทานตะวันนะคะมาล้างน้ำเพื่อเอาดินแล้วก็เอาเมล็ดออกเนาะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาพักไว้ในตะกร้าแบบนี้นะคะ
ให้เสด็จน้ำก่อน
เนี่ยอย่างที่หน่อยทำให้สะเด็ดน้ำก่อน พอสะเด็ดน้ำแล้วก็ ใส่ถุงใช่ไหมคะหน่อยเนาะ
ใช่ใช่
แพ็คใส่ถุง
แพ็คถุงละครึ่งโล
ถุงละครึ่งโลนะคะเพื่อนๆอันนี้50บาทครึ่งโล
50 บาท
คือเพื่อนๆสามารถขายเป็นโลก็ได้นะคะเป็นกิโลนี่ก็คือกิโลละ100บาท
ใช่
แต่ถ้าเราแบบเอาที่ซื้อง่ายแล้วก็อีกอย่างคือยอดต้นอ่อนเนี่ยมัน
มันได้เยอะนะครึ่งโลนะ
ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขายเป็นถุงย่อยก็ได้นะคะถุงย่อยๆก็คือถุงละครึ่งกิโลนะคะ50บาท หรือถ้าแถวบ้านของเพื่อนๆเนี่ย คือมันมีคนบริโภคยังไม่เยอะนะคะหรือว่าเขาต้องการไปกิน
ลองถุง20 บาทก็ได้
ไม่เยอะเราทำถุง20ก็ได้เนาะ
ใช่เมื่อก่อนเคยทำถุง20 บาท
อ่า แต่อาจจะใช้เวลาในการแพ็คเยอะขึ้นมาหน่อยนึง
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตลาดที่เขากินเยอะอยู่แล้ว ส่วนมากเขาจะเอาครึ่งโลนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่นะ เพราะว่ามันสามารถ
ก็ไม่แพงนะ50 บาท
แล้วมันเก็บในตู้เย็นได้นานด้วยใช่ไหมหน่อย เก็บในตู้เย็นได้กี่วัน
อาทิตย์สองอาทิตย์ไม่เป็นไรหรอก
อาทิตย์2อาทิตย์นะคะ แต่การเก็บในตู้เย็นคือเราต้องใส่ถุงแพ็คแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใช่ไหม
ใช่
ใส่ถุงแพ็ค ใส่ถุงแพ็คเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถุงแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ไปใส่ในตู้เย็น เก็บได้ประมาณ2อาทิตย์ใช่ไหม
สองอาทิตย์
เก็บได้ประมาณ 2อาทิตย์ไม่เสีย
ได้ไม่เสีย
เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีตลาด แล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองเพาะแล้วผลผลิตออกมาเยอะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่หมดนะคะ หรือถึงแม้ถ้าขายไม่หมด เราสามารถเก็บในตู้เย็นได้ เพราะว่าต้นอ่อนของเราเนี่ยมันเป็นต้นอ่อนที่ปลอดสารพิษนะคะ ปลอดสารเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ย
แค่7 วันคือเราไม่ได้ใส่อะไรเลย
คือมันมีแค่ดินปลูก แล้วก็เขาอาศัยน้ำนะคะเพื่อนๆในการเจริญเติบโตนะคะ เท่านั้นเอง อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการ ตัดต้นอ่อนแล้วก็การแพ็คต้นอ่อนนะคะ อันนี้คือใส่ถุงละครึ่งโล อันนี้ขั้นตอนการแพ็คนะคะ ไม่ต้องใส่ช่องฟิต ตู้ฟิตน้ำแข็งอะไรงี้เนาะ เราใส่ตู้เย็นธรรมดาเนาะ
ไม่ไม่ไม่ ตู้ธรรมดาช่องธรรมดาแหละ
อุณหภูมิตู้เย็นปกติ
คุณ
ช่องธรรมดานะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการแพ็คต้นอ่อนของหน่อยนะคะ ตัดแล้วก็แพ็ค แล้วก็ย้ำเพื่อนๆนะคะ ก็คือมีดที่ใช้ตัดเนี่ยจะต้องเป็นมีดที่ค่อนข้างคมนะคะ
มีดไม่มีดโกนแหละ
เพื่อให้ต้นอ่อนใช้มีดโกน ต้นอ่อนจะได้ไม่ช้ำ ก็คือเราเอาความรู้นะคะ ดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆ เดือนเดือนหนึ่งถ้าเพื่อนๆสามารถมีตลาดนะคะ ในการส่งได้ หน่อยขายเดือนนึงเนี่ยหน่อยได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ก็เราก็
ขายเรื่อยๆ
อาทิตย์หนึ่งก็ให้ได้2,000นะเนาะ
อาทิตย์หนึ่ง 2,000 ใช่ไหม
ใช่
โอ้อาทิตย์หนึ่ง 2,000 นี่อยู่ได้สบายเลยนะคะเพื่อนๆ เดือนหนึ่งก็เดือนหนึ่งมี4อาทิตย์
ถ้าเรามีตลาดอะ
ถ้าเรามีตลาด
ต้องหาก็ค่อยๆหาตลาดไป
แรกๆก็ถ้าเรายังไม่เป็นที่รู้จัก
แบ่งปันก่อนแรกๆนะเอาไปแบ่งปันให้เขาชิมก่อนบางคนไม่เคยกินเนาะ
ให้เขาชิมก่อน ใช่ๆ
ใช้วิธีการแบ่งปันให้เขาชิม
เพราะบางคนเขาไม่เคยกินเนาะ เขาอาจจะรู้สึกว่า
ใช่
เอ๊ะ มันจะเหม็นเขียวจะขมไหม แต่จริงๆเนี่ยถ้าเราเพาะถูกวิธีนะเพื่อนๆ มันจะไม่ขมเลยค่ะ รสชาติเขาจะหวานกรอบอร่อยเนาะ
ถ้าเกิน7 วันจะขม
แต่ต้องไม่เกิน7 วันนะ
ไม่อร่อยละ ไม่ให้ใบที่สามมันขึ้นอ่ะ
ให้ขึ้นแค่2ใบ
ใช่
นี่นะคะเพื่อนๆ ก็คือเราต้องให้เขาขึ้นแค่ใบประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ แค่2ใบแค่นี้นะคะ เพราะถ้าขึ้นเยอะกว่านี้เนี่ยก็คือ รสชาติเขาจะขม แล้วก็เราก็สังเกตเอาว่าอย่าให้ใบเขาเขียวนะคะ ถ้าใบเขาเขียวมากเกินไป ตากแดดมากไปก็ไม่อร่อย คือเราใช้เวลาในการตากแดดกี่วันนะหน่อย เราออกมาตากแดดหลังเพาะ
ใช่ วันครึ่งเนาะบางครั้งก็วันเดียว
บางครั้งก็วันเดียว เพื่อให้เขารับแสงนะคะ เพื่อมันจะได้มีคลอโรฟิลล์เนาะ เพิ่มเข้ามาในต้นอ่อนเป็นเขาเรียกว่าที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะคะเพื่อนๆสุขภาพของเรา
ก็มีบางร้านก็ชอบเขียวๆบางร้านก็ไม่ชอบก็แล้วแต่ลูกค้า
ใช่ๆเราสามารถกำหนดได้เป็น คือเรากำหนดรสชาติกำหนดสีได้ก็คือขั้นตอนการเอาออกมาวางรับแสงนะคะเพื่อนๆวันสุดท้ายก่อนที่เราจะตัดขายเนาะ
ใช่
เพื่อนๆคะหลังจากที่หน่อยตัดต้นอ่อนทานตะวันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บต้นอ่อนของหน่อยกันนะคะ ว่าเขาเก็บต้นอ่อนยังไงนะคะ อันนี้เป็นห้องเย็นนะคะ
เย็น
<laughs> ห้องตู้เย็นค่ะไม่ใช่ห้องเย็น อันนี้ก็คือตู้ที่หน่อยใช้ในการ เก็บต้นอ่อนทานตะวันนะคะ แล้วก็เก็บผักสลัดใช่ไหมหน่อยเนาะ
ใช่โอ้ย
เนี่ย
รีบออกเลยเดี๋ยวไปส่งเขาแล้วเนี่ยเกือบลืมแล้ว
เนี่ยอันเนี้ยก็คือเขาเตรียมไปส่งแล้วค่ะเนี่ย ไหนมาโชว์หน่อย
ก่อน
โชว์หน่อย นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นผักสลัดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เตรียมส่งลูกค้า เมื่อหน่อยเขาตัดเสร็จแล้ว เขาก็จะเอามาแช่ในตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นตรงนี้ ตู้เย็นตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิปกตินะคะ อุณหภูมิตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่อุณหภูมิของ
ไม่ใช่แช่
ช่องฟิตนะคะไม่ใช่แช่แข็ง
ไม่ใช่แช่แข็ง
อันนี้หน่อยสามารถมาเก็บตรงนี้แช่ได้เป็นประมาณ2อาทิตย์เนาะ
2 อาทิตย์
เพราะฉะนั้นที่สวนหน่อยทำผักเยอะนะคะ เขาก็จะใช้ เขาจะมีตู้เย็นในการเก็บ
เก็บก่อน เราต้องตัดช่วงเช้าหรอผัก
นะคะ เออใช่ ผักเราต้องตัดช่วงเช้าใช่ไหม
ไม่งั้นเหี่ยว
โห
เตรียมส่ง
สวยๆ โอเค เตรียมส่งไป เดี๋ยวหน่อยก็ไปส่งของแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ไหมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้ามีอะไร ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไหมการทำคลิปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหน่อยมากเลย ที่มาให้ความรู้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาอยู่บ้านเขาอยู่ไรเขาบ่ได้ซีเรียสอย่างว่าเขาบ่ได้เนี่ยอย่าง
ใช่
มัน ต้อง มานั่งเฝ้าอยู่เนี่ยก็คืออุปกรณ์มีหมดละตู้จงตู้แช่ อย่างมีหมด อย่างน้อยเอาเขาอยู่พักเขาก็มีของเขาเป็นของเขาเอง
ใช่ใช่
ก็ ต้อง อยู่ค้าง รายได้เขาค้าง